สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้พี่แจ็คจะมีการเปิดตัวช่างใหม่นะคะ ช่างเพิ่งมาเริ่มงานวันนี้วันแรกนะคะ ก็ถามเขาก่อนว่าเขาจะอยู่กี่วันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบไปไปไปคุยกับน้องเขานะคะ ชื่ออะไรตามมานี่อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ให้ลูกค้ายืนก่อนที่จะไดนะคะ ยืนแล้วหันหลัง
ส่องกระจก
เออมานี่ตามมาค่ะ อ่าแอบส่องเขานะคะ อันนี้แนะนำช่างนิดนึงค่ะอันนี้น้องภูกันนะคะ อันนี้ทำการเสร็จแล้วนะคะ อ่า อันนี้ทำการตัดผม อันนี้ทรงอะไรคะ ทรงอะไรคะ undercut นะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะนะคะไม่ใช่ทรงนะคะ ทรง undercut เลยไม่ใช่น่าจะหรือเปล่าคะ อันนี้ลูกค้ามาตัดผม อืมโสดอาเซ็นตัดไปเลยค่ะไม่ควรแล้วอาตัดไปเลยเร็วๆแอบส่องนะคะ present ช่างใหม่นิดนึงนะคะ น้องภูกันออฟได้ค่ะ อยู่ที่ไหนคะ ยังไม่รู้นะคะเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกนะคะ ก็ขายบริการครั้งละห้าร้อยบาทนะคะ สามซอยนะคะ ครั้งละห้าร้อยนะคะ แอบส่องนิดนึงค่ะ อันนี้ทำไมหนูอ้วนขึ้นเหรอครับ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค นี่นี่ดูน้องดูต้นขานี่นะคะ ตอนนี้อ้วนขึ้นมากนะคะ เห็นไหมคะ โอเค รู้เรื่อง อันนี้ลูกชายพี่เองค่ะกล้าเล่น ถ้าเป็นคนอื่นพี่ไม่เล่นนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นลูกชายพี่แจ็คเนาะอ่า เป็นคนอื่นไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคนอื่นพี่ไม่แกล้งไม่ไม่ลามกขนาดนี้นะคะ แต่คนนี้ลามกได้ อ่า อันนี้อวบ อันนี้ผู้กันก็จะเล็มผม อ่า ช่วยช่วยกันตัดนิดนิดหน่อยหน่อยเพื่อความไว แล้วก็วันนี้มีแฟนหรือยังคะ อย่าบอกว่าบอกว่าไม่มี <laughs> รีบรีบนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องจะรีบไปธุระ เอาพี่บูมมาฮะ ไปแล้วค่ะ เพราะว่าลูกค้าวันนี้เยอะเนาะวันไหนเขามานัดใหม่ ค่ะ นิดหน่อยหน่อย อ่าตรงนี้นิดนึงครับสอยเลยเพราะว่าเอาให้ตรงนี้โอเค สอยเลยสอยเลยช่วยกันเพราะว่ารีบ เดี๋ยวร้านจะเปิดร้านใหม่ ตอนแรกจะเปิดร้านวันที่ วันที่เก้า เก้าพฤษภา เลทอีกละยี่สิบหกมีนา ก็ปิดยี่สิบเก้าเออวันที่เก้าพฤษภาก็ไม่ไม่ไม่เปิด เลื่อนอีกนิดนึงอยู่อย่าอ้วนนะ เดี๋ยว มาเดินแบบให้ร้านไม่ได้นะ อันนี้ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยววันนั้นน่ะไม่ได้ไม่มีนะ อันนี้น้องอ่า present ฝีมือแล้วลูก ตัดผมสุดฤทธิ์
ครับผมครับ
ครับ อันนี้ภูกันนะคะภูกันก็จะเออตัดผมไปเลย ครับอันนี้มานี่มาอยู่ไกลๆมานี่มามาอยู่นี่มาสองที่อ่ะ ผู้การเขาเป็นช่างทำผมแล้วก็มา test งานกับ มา test งานกับช่างช่างข้างล่างนะคะแล้วก็เป็นสไตลิสต์ ตัดครั้งละห้าร้อยบาทนะคะ ก็ ถามว่าเป็นเพศอะไรนั้นพี่ไม่ไม่สามารถพูดได้คนเราอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นเพศอะไร แต่ให้ดูเอาเองนะคะอืมรู้เรื่องโอเค ลูกสาวคนใหม่ค่ะ